เริ่มเป็นกระดูกทับเส้นที่ต้นคอข้อที่หกกับข้อที่เจ็ดแล้วก็ที่สันหลังข้อที่ห้ากับข้อที่หกระยะเวลาที่ที่ป่วยเนี่ยก็คือรักษาโดยการหลายวิธีค่ะจากการฝังเข็มนวดจัดกระดูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กินยาทำกายภาพพอดีมาเจออโนตอะค่ะพอรู้ก็เลยรีบจดรีบจดไลน์ add add ไปเลยว่าเอออยากลองทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูค่ะ ก็เอามาทาน ประมาณสัก เกือบเกือบเดือนนะคะวันละสองเม็ดนะคะเหมือนกับเราทานยาค่ะแต่เราไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ทานยาหมอแค่เรามาทานอาหารเสริมที่ช่วยให้ร่างกายเราดีขึ้น ใช้ชีวิตได้ เออสามารถทำงานบ้านได้ค่ะก็ไม่ได้คิดว่าจะกลับไปทำงานได้แล้วนะคะก็คือสามีก็คือให้หยุดแล้วแต่ว่าเราก็พยายามใช้ชีวิตอะแบบว่าให้ให้ให้เราไม่เป็นภาระของใครอะให้ให้ให้ใช้ชีวิตช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็ดูแลเรื่องอาหารการกินทำงานบ้านได้ก็ก็โอเคแล้วค่ะ